รื่องราวที่คิดทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่าอารมณ์ชนิดหนึ่งนะเรียกว่าอารมณ์บัญญัติ อารมณ์บัญญัติเนี่ยหมามันก็คิดเป็นนะแมวมันก็คิดเป็นการที่เราจะไปรู้เรื่องราวที่คิดเนี่ยไม่ใช่ของอัศจรรย์อะไรไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ว่ามันมีประโยชน์ในทางโลกอย่างเราจะทำมาหากินเราก็ต้องคิดนะ ความคิดอย่างนี้เรียกว่าอารมณ์บัญญัตินะไม่ได้ใช้ทำวิปัสสนานะ อารมณ์อันที่สองคือรูปธรรม รู้สึกไหมเรามีรูปธรรมอยู่เนี่ย บางทีเราก็ระลึกได้ลองพยักหน้าซิลองพยักหน้ารู้สึกไหมร่างกายเนี่ยมันเคลื่อนไหวลองยิ้มซิยิ้ม ยิ้มหวานหวานนะเหมือนคนมาบอกรักเราอะไรอย่างเงี้ยยิ้มหวานหวานนะ รู้สึกไหมร่างกายมันยิ้ม เนี่ย ตัวรูปนะมันเป็นอารมณ์ที่จิตรู้อย่างขณะนี้รูปเรานั่งอยู่รู้สึกไหม รูปมันนั่งอยู่ใครเป็นคนรู้จิตเป็นคนรู้ เพราะงั้นตัวรูปนี้เป็นอารมณ์นะเป็นอารมณ์ชนิดหนึ่ง นะเรื่องราวที่คิดเป็นอารมณ์อีกชนิดหนึ่งร่างกายเราเนี่ยเป็นรูป เป็นอารมณ์อีกชนิดหนึ่ง ความรู้สึกทั้งหลายเป็นนามธรรมเป็นอารมณ์อีกชนิดหนึ่ง นะความรู้สึกทั้งหลายเช่นความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ความโลภความโกรธความหลงความฟุ้งซ่านความหดหู่นะ สติสมาธิปัญญาอะไรเนี่ยพวกนี้อยู่ในกลุ่มที่เรียกว่า เป็นนามธรรมนะ สิ่งเหล่านี้มันถูกรู้ได้อย่างจิตเรามีสติขึ้นมานะก็มีจิตอีกดวงหนึ่งรู้ว่าจิตตะกี้มีสติ จิตเป็นคนรู้สิ่งที่ถูกรู้นะมีทั้งเรื่องราวที่คิดมีทั้งรูปธรรมมีทั้งนามธรรมนะสามอย่างนี้ที่พวกเรา รู้อยู่ทั้งวันนะจะรู้สลับไปสลับมาบางทีเราก็รู้ร่างกายที่เคลื่อนไหว นะบางทีรู้ร่างกายหายใจบางทีกวาดบ้านเห็นร่างกายกวาดบ้าน บางทีกวาดบ้านอยู่หนีไปคิดเรื่องอื่นไปรู้เรื่องราวที่คิด ตรงที่รู้เรื่องราวที่คิดเนี่ยจิตตกจากวิปัสสนากรรมฐานแล้วนะ อารมณ์ที่จะใช้ทำวิปัสสนาได้คือรูปธรรมและนามธรรมที่รวมกันขึ้นมาเป็นตัวเรานี่ นะไม่ใช่อารมณ์เรื่องราวที่คิดคิดเอานะ ความคิดไม่ใช่ของจริง นะกายนี่เป็นของจริงความรู้สึกทั้งหลายที่เกิดกับจิตใจเป็นของจริงที่เราจะเรียนรู้ นะของจริงอันนี้เรียกว่าปรมัตถธรรมมีความจริงจริงๆอารมณ์อีกชนิดหนึ่งอันที่สี่พวกเรายังไม่มีหรอกนะอารมณ์ที่สี่คือนิพพาน อารมณ์นิพพาน นิพพานไม่ใช่โลกโลกหนึ่งนะอย่าเข้าใจว่านิพพานเป็นโลกโลกหนึ่งพระอรหันต์ตายแล้วไปเกิดในโลกพระนิพพานนะอันนั้นไม่ใช่สัมมาทิฏฐิเลยนะเป็นมิจฉาทิฏฐินะไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า นะ สิ่งที่เราจะใช้ทำวิปัสสนามันมีอารมณ์สี่อย่างเนี่ย แต่อารมณ์บัญญัติใช้ทำวิปัสสนาไม่ได้เพราะว่าเป็นความเพ้อฝัน รูปธรรมนามธรรมใช้ทำวิปัสสนาได้ นะนิพพานไม่ได้ใช้ทำวิปัสสนานิพพานใช้ทำสมถะ ทำไมไม่เอานิพพานมาทำวิปัสสนาเพราะนิพพานไม่มีเกิดมีดับ นะร่างกายเรามีเกิดมีดับความรู้สึกของเรามีเกิดมีดับนะ นิพพานไม่มีไตรลักษณ์ นิพพานมีลักษณะเดียวนะคือไม่มีเจ้าของ ไม่มีใครสั่งนิพพานได้ งั้นเราต้องรู้แล้วว่าต่อไปนี้เราจะเรียนเรื่องอารมณ์นะรูปนาม ในการเจริญปัญญา จิตเป็นคนไปรู้รูปจิตเป็นคนไปรู้นาม เนี้ยจิตจะเป็นคนรู้ได้นะก็ต้องฝึกจิตให้มีสมาธิ สมาธิมีสองอันบอกแล้วอันที่หนึ่ง เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานอารัมมณูปนิชฌานคือจิตนี้แหละ เคลื่อนเข้าไปอยู่ในอารมณ์มันเดียว จิตของเราเนี่ยวิ่งวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆมากมาย เดี๋ยวก็วิ่งไปดูรูปเดี๋ยวก็วิ่งไปฟังเสียงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสทางกายเรื่องราวที่คิดเนี่ยล้วนแต่เป็นธรรมารมณ์ที่จิตวิ่งไปรู้ วันๆนะจิตจะวิ่งพล่านไปทางทวารทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจตลอดเวลา อย่างนั่งฟังหลวงพ่อเทศให้ฟังเนี่ยรู้สึกไหมจิตเราก็วิ่งไปทางทวารต่างๆเดี๋ยวก็มองหน้าหลวงพ่อเดี๋ยวก็ตั้งใจฟังไม่ได้มองหลวงพ่อแล้วแต่ตั้งใจฟังตาก็ยังลืมจ้องอยู่อย่างเงี้ยนะแต่ใจ ไปจดจ่ออยู่กับการฟัง ฟังแล้วก็สลับไปคิด ฟังแล้วก็คิด ตอนที่ฟังเนี่ยเป็นจิตดวงหนึ่งนะตอนที่คิดเป็นจิตอีกดวงหนึ่งนะมันเกิดดับสลับกันไปเรื่อยๆเนี่ยจิตเราร่อนเร่ไปในอารมณ์โน้นทีอารมณ์นี้ที อย่างเวลาเราดูโทรทัศน์นะดูทีวีนะ ดูทีวีบางทีเราก็ดูด้วยตาเห็นรูปในจอนะทีเราก็ฟังเสียง ทีเราก็คิดถึงเรื่องราวที่เราไปดูมาว่ามันคืออะไรนะ เนี่ยจิตจะทำงานสลับกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจิตจะร่อนเร่ตลอดเวลาอันนี้คือจิตไม่มีสมาธิ แบบที่สงบอยู่ในอารมณ์เดียวนะจิตจะฟุ้งซ่าน จิตจะทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆวิ่งพล่านไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ จิตแบบนี้จะเหน็ดเหนื่อย นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกจิตให้มีสมาธิแบบหยุดอยู่ในอารมณ์เดียว นะสงบอยู่ในอารมณ์เดียวถ้าจิตอยู่ในอารมณ์เดียวจิตจะเกิดพลังขึ้นมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจริญวิปัสสนานะเราจะใช้สมาธิอีกแบบหนึ่งนะ ตรงนี้กำลังสอนสมาธิแบบที่หนึ่งที่เป็นสมาธิที่ถูกต้อง เรียกว่าอารัมมณูปนิชฌานสมาธิมีสองอันอารัมมณูปนิชฌานจิตสงบอยู่ในอารมณ์เดียว นะอยู่ในอารมณ์เดียว อีกอันหนึ่งเรียกลักขณูปนิชฌาน จิตตั้งมั่น เห็นอารมณ์ทั้งหลายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง จิตเป็นหนึ่งแต่อารมณ์เป็นแสนเป็นล้านได้นะ ส่วน อารามณูปนิชฌานจิตสงบเนี่ยจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งอยู่ด้วยกันพักผ่อนนะ ถ้าไม่ให้จิตอยู่ในอารมณ์เดียวจิตจะวิ่งพล่านเดี๋ยววิ่งไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเนี่ยวิ่งไปทางใจวิ่งไปคิดอะไรเงี้ยนะ จิตที่วิ่งไปทางทวารทั้งหกเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้านะจิตที่อยู่ในอารมณ์มันเดียวเนี่ย จะตั้งมั่นมีเรี่ยวมีแรง วิธีฝึกให้จิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียวนะมันมีเคล็ดลับ ในพระอภิธรรมเนี่ยสอนว่า ความสุขเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสมาธิ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาความสุขเนี่ยมาใช้ประโยชน์นะ ขั้นแรกสุดเลยสำรวจใจของเราเอง ว่าใจของเราอยู่กับอารมณ์ กรรมฐานชนิดไหน แล้วมีความสุขอารามณูปนิชฌานเนี่ยรู้เรื่องราวที่คิดได้นะ รู้ว่าเรื่องราวที่คิดได้นะรู้นิพพานก็ได้ในอารมณ์สี่ชนิดเนี่ยอารามณูปนิชฌานทำได้ด้วยอารมณ์ทั้งสี่ชนิดนี้เลยนะ แต่ลักขณูปนิชฌานที่จะดูไตรลักษณ์เนี่ย ใช้อารมณ์สองอย่างนะคือรูปธรรมกับนามธรรม งั้นอารมณ์สี่อย่างเนี่ยใช้ทำสมถะได้ อารามณูปนิชฌานคือสมถะกรรมฐาน นะ ลักขณูปนิชฌานเนี่ยใช้ทำวิปัสสนากรรมฐานนี่จะดูแต่รูปนาม ขั้นแรกเราต้องดูตัวเองก่อน นะ ไม่ตามแบบคนอื่นนะ ดูตัวเอง ว่าเรารู้อารมณ์อะไรแล้วมีความสุข เราก็เลือกอยู่กับอารมณ์นั้น อย่างหลวงพ่อ รู้การหายใจ นะทำอานาปานสติแล้วมีความสุข หลวงพ่อจะทำสมถะหลวงพ่อจะทำอานาปานสติ มีอยู่คราวนะหลวงพ่อภาวนาผิดจิตมันไม่ถึงฐานไม่ตั้งมั่นจิตไปสว่างอยู่ข้างนอก อยู่อย่างนั้นเป็นปีเลยสว่างว่างสบาย ไปเจอหลวงตามหาบัวที่อุดรบ้านตาด ไปกราบเรียนท่านบอกพ่อแม่ครูอาจารย์สอนให้ผมดูจิตผมก็ดูจิตอยู่แต่ทำไมมันไม่พัฒนาเลย ท่านบอกว่าที่ว่าดูจิตนั้นดูไม่ถึงจิตแล้ว เรารู้แล้วจิตมันไม่ถึงฐาน แล้วท่านก็บอกว่า ต้องเชื่อเรานะเราภาวนาเราปฏิบัติมาด้วยตัวเราเองอะไรๆก็สู้บริกรรมไม่ได้ คือท่านถนัดพุทโธ นี่ท่านพูดอย่างนี้หลวงพ่อก็มานั่งข้างหลังท่านแล้วก็พุทโธไปเรื่อยๆ พุทโธพุทโธพุทโธนะแทนที่จะสงบนะจิตเหมือนจะแตกเลย จิตรำคาญพุทโธ จิตไม่ชอบ หลวงพ่อก็เฮ้ยจิตไม่เอาเนี่ย แล้วก็ดูตัวเองเราชอบอานาปานสติหลวงพ่อกลับมาหายใจเลยนะ หายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวนะหายใจไปไม่กี่ครั้งจิตก็สงบแล้วนะ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกของเราเองนะ ไม่เลียนแบบเพื่อนไม่เลียนแบบครูบาอาจารย์ แต่เราต้องไปสำรวจตัวเองว่าเราอยู่กับอารมณ์ชนิดไหนแล้วมีความสุข บางคนคิดถึงความตายแล้วมีความสุข อย่างบางคนชอบไปงานศพนะพอไปงานศพนะจิตใจสงบจิตใจร่มเย็นมันได้สมาธินะ ชอบคิดถึงความตาย บางคนชอบทำบุญนะชอบ